ครับครับครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดียามเย็นนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็เป็นเย็นของวันพุธ <laughs> ที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็อันนี้แอดเมย์นะคะ ทวิภพออกมาแล้วนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ปั่นออกกำลังกายนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าก็ไปพบแพทย์ตั้งแต่เช้านะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ <laughs> ก็เย็นนี้ก็เลยปั่นหน่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าปั่นปั่นปั่นหน่อยนะคะ ว้าวนี่นะคะฟาร์มเป็ดค่ะเพื่อนๆจ๋าอยู่ห่างๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็เป็ดจะตื่นนะคะเอาเข้าล้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟาร์มเป็ดหลังบ้านนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้อยู่ในท้องทุ่งนานะคะเขาก็ไล่เย็นแล้วเนาะก็ไล่กลับ กลับฟาร์มกลับล้าวแล้วนะคะก็ใช้ตะข่ายกั้นไว้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็หลังหมู่บ้านเอ็ดเมย์นี่เองนะคะฟาร์มเป็ดอีกหน่อยเอ็ดเมย์ก็จะได้ทานไข่เป็ด <laughs> ฟาร์มหลังหมู่บ้านแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าไปจ้ะ ไปต่อกันนะคะวันนี้บรรยากาศโอเคเลยนะคะ ฟ้าสวยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ โอ้ฟ้าด้านหลังหมู่บ้านนะคะ เมฆสวยมากๆเลยนะคะวันนี้ก็แอดเมย์ก็ดีใจมากๆเลยนะคะวันนี้ได้ไปเจอแพทย์นะคะไป พบหมอคนที่แอดเมย์เคยรักษาตั้งแต่ <laughs> ตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่ลูกชายเอ่อตั้งแต่แอดเมย์ออกงานใหม่ๆแล้วก็ไปรักษานิ้วข้อเท้านะคะนิ้วข้อเท้า อักเสบข้อเท้านิ้วโป้งนะคะ ก็เนื่องจากการใส่รองเท้าส้นสูงทำงานตอนสมัยแอดเมย์ยังทำงานที่บริษัทเนาะแล้วก็พอ ออกงานมาทำกิจการส่วนตัวอยู่พักหนึ่งแอดเมย์ก็มีเวลาไปรักษาเนาะ แล้วก็แกย้าย ส่วนใหญ่จะไปที่คลินิกเพราะโรงพยาบาลแอดเมย์แบบไม่ค่อยมีเวลาก็ไปคลินิกช่วงเย็นนะคะก็ ช่วงหลังมาแกก็ ย้ายคลินิกไปอยู่ไกลบ้านเนาะไปอยู่ทางคลองสี่คลองอะไรนู่นเนี่ย เมย์ก็มันรถติดน่ะ ไม่ค่อยอยากไปตอนช่วงเย็นนะรถติดมากแถวคลองนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้เจอแกนะคะก็เลยช่วงหลังมาที่เป็นปวดกระดูกแขนนี่ก็ไปรักษาหมอ อีกหมอหนึ่งนะคะก็ไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะก็ เขาก็ <laughs> ก็ไปหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ วันนี้ได้ไปพบแพทย์ที่แบบเราเคยรักษาประจำเนาะแกจับปุ๊บแกรู้เลยอะแต่ว่าหมอคนเดิมที่แอดเมย์เคยไปหา โอ้ยคลำคลำ <laughs> กว่าจะเจอตรงที่เราปวดนะคะ อันนี้นะคะแกจับปุ๊บนะคะ แกบอกว่าเราบอกว่าเราปวดที่ข้อศอกนะคะกระดูกข้อศอก แกจับปั๊บเลยนะแกบอกตั้งศอกแล้วแกจับปุ๊บก็เจอเลยแกเอาปากกาวงที่ข้อศอกไว้เลยนะคะฉีดยาเลยค่ะ แกบอกไปอยู่ไหนมาคะ <laughs> ก็บอกว่า ไม่เจอคุณหมอนานเลยจำได้ไหมคะ เคยรักษากับแกทั้งครอบครัวเลย เคยพาเพื่อนไปรักษากับแกที่คลินิกด้วยนะ นั่นแหละ ลูกชายอ่ะไปเป็นทหารนะคะ เอ่อเส้นจมนะ เดินไม่ได้เป็น เป็นอาทิตย์นะ ก็ตอนแรกว่าจะออกลาออกจากราชการไอ้ลาออกจากไอ้นี่เลยนะคะ ว่าไม่ไหวนะคะ เดินไม่ได้เลยค่ะไปรับตัวมารักษาที่นี่นะคะ ฉีดยาเข็มเดียวนะคะ ตอนสมัยนั้นเนาะเป็นสิบร่วมสิบปีแล้วเนาะตั้งแต่ลูกชายยังเรียน อ่านักเรียนในสิบทหารอยู่ที่เอ่อ ค่ายธนรัตน์เนาะที่ประจวบเลย ก็ ไปช่วงหยุดมันหยุดนะเนาะวันหยุดสิบวันนะนะเขาไปรับมานะคะ ไปทำเรื่องรับมารักษาก็รักษาโรงพยาบาลในค่ายไม่หายนะคะ นี่แหละ ฉีดเข็มเดียวนะคะจำได้หกร้อยแปดสิบบาทนะคะ ฉีดยาเข็มหนึ่งแล้วก็เอายาไปกินก็ สามวันเดินได้นะคะ <laughs> เดินได้ ก็ได้รับราชการมาจนถึงวันนี้ก็ยังต้องขอบพระคุณ คุณหมอธีรศักดิ์ <laughs> มากๆเลยนะคะ ตอนนั้นไม่งั้นลูกชายคงไม่ได้เรียนทหารจบแน่เลยนะคะ ก็ ยังคิดถึงแกอยู่ตลอดเลยก็มีก็ดี ดีมากๆเลยนะคะ ดีใจที่ได้เจอแกนะคะ ปกตินี่ถ้าฉีดยามานะคะคราวก่อนก่อนนะเมย์เป็นไข้นะคะ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกวันนะคะ แต่แกฉีดเดินยาไม่ปวดเลยนะคะ ถ้าฉีดกับหมออื่นแล้วปวดนะคะ ปวดมากเลย แอดเมย์ต้องต้องเป็นไข้เลยนะคะ ประมาณวันสองวันเนาะ แต่อันนี้รู้สึกว่ามันก็ตึงๆอ่ะเนาะมันบอกว่าจะไม่ปวดไม่เจ็บเลยเป็นไปไม่ได้เพราะฉีดยาเข้าเส้นเอ็นข้อศอกเนาะ มันต้องมันต้องเจ็บต้องมีแบบบ้างอยู่แล้ว แต่ว่า อาจจะไม่ถึงเป็นไข้เนาะเพราะว่าเมย์รู้รู้สึกว่า มันไม่ตึงมากเหมือนกับที่ฉีดคราวก่อนๆเนาะเมย์แบบจะเป็นไข้เลยเป็นไข้เลยแหละไม่จะนะคะ ก็ตรงนี้เมื่อวันก่อนที่เมย์ มาถ่ายทำเนาะเขาฉีดยาฆ่า เพราะว่าเก็บเกี่ยวไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาห้ามเผาทุ่ง แล้วช่วงนี้รู้สึกฝนตกหนัก แล้วก็น้ำก็ขังด้วยนะคะ ก็เขาก็มาฉีดยาพ่นนะคะ ฉีดยาพ่นแล้วก็ไถกลบอาจจะต้องไถกลบเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เผาทุ่งแล้วเนาะ ก็มีข้อกฎหมายใหม่เข้ามานะคะ วันนี้นี่ท้องฟ้า สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆท้องฟ้าสวยนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ครึ้มไม่ครึ้มฝนด้วยนะวันนี้นะคะเมย์ก็ มีเวลาได้ออกมาปั่นนะคะ เย็นนี้เนาะ ก็อยากจะให้สุขภาพแบบมัน relax relax นะคะ ก็เดี๋ยวออกออกเจแล้วมันจะยิ่งแบบกลับมาทานเยอะเหมือนเดิมนะก็อยากแบบ ทานให้มันแบบ น้อยๆอยู่ตัวมื้อเย็นก็ แต่ช่วงนี้ต้องทานยาก่อนเนาะ ก็ต้องมีอะไรรองท้องก่อนนะคะก่อน แต่ก็คงไม่มากเนาะทานพวกผักผลไม้เยอะๆ ทานผักผลไม้ไปก่อน ก็ยังไม่อยากน้ำหนักเพิ่มขึ้นไป ให้มันเท่าเดิมอีกพยายามจะลดนะคะ ก็ขออีกสักโลสองโล ก็รู้สึกมันหลวมๆตัวไปหน่อยหนึ่งเพิ่งลดไปได้โลหนึ่งนะคะ ก็ยังดีนะคะกิโลหนึ่งนะคะช่วงกินเจเก้าวันเนาะ ก็ สึกเสื้อผ้าที่มันเคยคับๆก็กลับมาใส่ได้นะคะเมย์ก็คงไปไม่ไกลนะคะก็อีกนิดเดียวก็จะขึ้นถนนแล้วนะคะไป ก็เลยวกกลับดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวจะเย็นมากนะคะเดี๋ยวต้องแบบ ไปทานยาด้วยนะคะเพราะว่ารีบออกมาก่อน เย็นนี้ไม่ต้องทำกับข้าวนะคะซื้อกับข้าวถุงมาทาน ก็ มีกับข้าวอยู่หลายถุงเลยนะคะวันนี้ก็ซื้อไว้เลยนะคะ ก็อยู่กันแค่สองคนแม่ลูกเนาะแล้วก็มีข้าวต้มอยู่แล้วนะคะข้าวต้มก็เยอะยังทานได้อีกหลายวันเลยนะคะให้เมย์ทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะออกมาอุ่นทานทีละถ้วยนะ เอามื้อเย็นแอนเมย์ก็จะไม่ทานอะไรเยอะนะคะ มาปั่นมาปั่น กินลมชมบรรยากาศยามเย็นกันนะคะ เช้าไม่ได้ปั่นเย็นเราก็ปั่นหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> นี่ ก็ได้ออกมาสูดอากาศ ทวิภพออกมาท้องทุ่งนานะคะคิดถึงบ้านแล้ว คิดถึงบ้านคิดถึงแม่เหมือนกันเนาะ ก็เหมือนแบบชีวิตเริ่มต้นใหม่เนาะสดชื่นนะคะแม่ก็แบบ เริ่มแบบ เดินหัดเดิน แน่ แน่แน่แน่ดูนะคะนี่นี่นี่เจ้าอ้วนนะคะเจ้าอ้วนไม่จำเลยนะคะเจอกันเกือบทุกวันนะคะเจ้าอ้วน <laughs> เอากล้องส่องหน้าเลยนะคะ ไม่จำไม่จำ ก็เป็นนิสัยสัญชาตญาณของสุนัขเนาะ ก็ก็เห่าเวลาได้ยินเสียงรถผ่าน <laughs> แต่พอเราทักเขาก็จะไอ้นี่นะ จะจำเสียงได้นะคะ เจ้าอ้วนนะคะเจ้าอ้วน เมย์เรียกเจ้าอ้วน ไปค่ะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า ก็พอสังเขปนะแอดเมย์ไม่ไม่ทำคลิปยาวเนาะเพราะว่าเดี๋ยว อันนี้นะคะเกรงใจเพื่อนๆเนาะ ก็เอาแต่พอสังเขปนะคะขากลับก็ ทำคลิปแต่ขา ขา <laughs> ขาล่องนะคะขากลับก็ ไม่ต้องแบบยาวมากนะคะ ก็ชมบรรยากาศท้องฟ้า ตอนย้อนกลับเป็นสังเขปนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะท้องฟ้าสวยมากเลยเพื่อนๆเนาะ ตอนเย็นนะคะนู่นนะ ด้านนู้นก็สวยนะคะ ตอนนี้ฟ้าโปร่งฟ้าโปร่งนะคะตอนนี้ก็เลิกงานแล้วถนนว่างนะคะ ช่วงแอดบ้านเอสเมออกมาก็จะไม่มีรถใหญ่นะคะก็จะมามีทางด้านที่มันมีโรงงานเพราะว่าเขาเข้าอีกด้านหนึ่งไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าออกทางหมู่บ้านเอสเมเนาะเพราะว่าหมู่บ้านเอสเมเป็นถนนเป็นช่องแคบเล็กๆออกมานะคะเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์กับ จักรยานนะคะแต่ถ้ารถยนต์ก็จะเป็นแบบเข้าทางซอยด้านหลังนี้นะคะ แต่ไม่สามารถไปถึงทางบ้านแอดเมย์ได้นะคะ เพราะจากคนจากหมู่บ้านละแวกนี้จะต้องไปออกอีกทางหนึ่งนะคะ กลับไปทางบ้านแอดเมย์ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเข้าประตูไม่ได้นะคะ ถ้าไปก็คือต้องไปจอดฝากไว้ บ้านแถวนู้นนะ ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าวนี่นะคะ ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆจ๋าเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ หันมาปั่นนะคะ รับลมชมวิวนะคะ ก็ ยามเย็นไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ตรงนี้ฟ้าสวยนะคะ นี่นะคะ ตรงอ่าวดงตาลนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ปั่นจักรยานพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชม กินลมชมวิวธรรมชาติยามเย็นด้วยกันนะคะเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า